6 ราศีต่อไปนี้ ดาวเสาร์ย้ายราศีมีราศีที่ปังขึ้นจนฉุดไม่อยู่เลยล่ะค่ะ ซึ่งจะเป็นราศีอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันและคำทำนายนี้ค่ะ เป็นคำทำนายของคุณเบลญาณบารมีค่ะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาเริ่ม 6 ราศีที่เรียกได้ว่าการที่ดาวเสาร์ย้ายในครั้งนี้นะคะ เป็นราศีที่จะปังขึ้นจนฉุดไม่อยู่นะคะ มีราศีกันย์ ราศีพฤษภ ราศีมีน ราศีธนู ราศีมังกร และราศีกุมค่ะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ กันย์ พฤษภ มีน ธนู มังกร กุมค่ะ เป็น 6 ราศีที่เรียกได้ว่าดาวเสาร์ย้ายครั้งนี้เนี่ยจะเป็นราศีที่ปังขึ้นจนฉุดไม่อยู่เลยค่ะคำทำนายของคุณเบลญาณบารมีนะคะ บอกไว้ว่า 6 ราศีดาวเสาร์ย้ายราศีค่ะ ทุกประมาณ 2 ปีครึ่งเนี่ย ทุกประมาณ 2 ปีขึ้นดาวเสาร์จะย้ายราศีนะคะ และเมื่อย้ายราศีเนี่ยก็จะมีราศีที่ปังมาก ซึ่งนั่นก็คือราศีกันย์ ราศีพฤษภ ราศีมีน ราศีธนู ราศีมังกร แล้วก็ราศีกุมค่ะ จะปังขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ โดยเฉพาะในด้านของการงานและความมั่นคงค่ะ การปลดล็อกในโชคชะตาค่ะ ปลดล็อกเรื่องการเงินหนี้สินค่ะ ผู้ใหญ่เนี่ยจะเริ่มให้โอกาส ดาวเสาร์เนี่ยจะส่งพลังบวกอย่างเต็มที่เลยค่ะสำหรับทั้ง 6 ราศีนี้นะคะเด่นเรื่องอะไรบ้างเรามาสรุปอีกทีหนึ่งก็คือมีเด่นในเรื่องของการงานค่ะ จะมีทั้งการงานเนี่ยจะนำพาความมั่นคงมา แล้วก็เป็นการปลดล็อกเรื่องของโชคชะตาด้วย ปลดล็อกในเรื่องของการเงินหนี้สินด้วยใครที่มีหนี้สินเนี่ยยังไงก็ช่วงนี้อาจจะดีขึ้นนะคะ หลังจากที่ดาวเสาร์ย้ายไปแล้ว นอกจากนี้ใครที่รู้สึกว่าอุ๊ย ที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าโดนผู้ใหญ่หรือคนที่นับถือเนี่ยเมินตลอดเลย หลังจากนี้นะคะ ผู้ใหญ่จะเริ่มให้โอกาสเนี่ยเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยอิทธิพลของดาวเสาร์ก็คือส่งพลังบวกอย่างเต็มที่ให้กับราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมีนราศีธนูราศีมังกรแล้วก็ราศีกุมนะคะเรียกได้ว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากๆนะคะ หลังจากที่ดาวเสาร์ย้าย ก็อย่าลืมว่าจริงๆวันนี้มันต้องทำบุญแต่ว่ายังไงนะคะพรุ่งนี้ก็ยังทันก็คือไปทำบุญใหญ่ด้วย แล้วก็สวดมนต์สร้างบารมีกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำของคุณเบลญาณบารมีค่ะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะคะ อย่าลืมปล่อยปลาบริจาคโลงศพ แล้วก็บริจาคเลือดด้วยนะคะไอ้ก็เป็นคำแนะนำจากคุณเบลญาณบารมีทั้งนั้นเลยค่ะ ก็อย่าลืมทำตามกันนะคะ ทั้งราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมีนราศีธนูราศีมังกรแล้วก็ราศีกุมค่ะ ดาวเสาร์ย้ายในครั้งนี้รับรองว่าดวงคุณกลับมาปังแน่นอนคำทำนายนี้นะคะ เป็นคำทำนายของคุณเบลญาณบารมี และนี่คือข่าวดีดวงดีค่ะทุกคน